สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่สิบ เรื่องรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ อ่ะวันนี้นะคะคุณครูปุ้มจะสอนอะไร วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับลักษณะและส่วนต่างๆของรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถบอกลักษณะของปริซึมทรงกลม ทรงกระบอก กรวย และพีระมิดได้ สอง นักเรียนสามารถยกตัวอย่างรูปเรขาคณิตสามมิติในชีวิตประจำวันได้ สาม นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่รับมอบหมาย อ่ะ มาดูค่ะ อันแรกเลยคืออะไรคะนักเรียน อันนี้คือกล่องใช่ไหมคะ ก็คือจะอยู่เอ่อ ก็คือปริซึมใช่ไหมคะ กล่องเนาะ ต่อไปก็จะเป็นอะไร กรวยนะคะ หรือในชีวิตประจำวันของเราก็คือหมวกนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรคะ ตัวนี้เป็นเต็นท์ใช่ไหม ก็คือเป็นพีระมิดนะคะ ต่อไปลูกฟุตบอลก็คือทรงกลมนะคะ ต่อไปตัวนี้ถังน้ำก็คืออะไรคะ ทรงกระบอกอ่ะทีนี้เรียนมาดูค่ะ รูปเรขาคณิตสามมิติคืออะไรนะคะ เป็นรูปเรขาคณิตที่มีความยาว ความกว้าง และความสูง หรืออาจจะเป็นความหนาหรือความลึกก็ได้นะคะ ซึ่งแตกต่างจากรูปเรขาคณิตสองมิติที่มีเฉพาะความยาว และความกว้างเท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานก่อนนะ ต่อไปค่ะ เราจะเริ่มมา เรียนกันและอ่ะบอกคุณครูซิว่า ภาพเนี่ยนะคะ สิ่งของที่เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติมีอะไรบ้างนะคะ เอาเอาที่เห็นชัดเจนเลยคืออะไรลูก ก็จะมีลูกฟุตบอลใช่ไหมคะ ลูกฟุตบอลเนาะที่เห็นชัดเจนเลย ต่อไปก็จะมีตู้ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตู้มีสองอันเนาะ ต่อไป โทรทัศน์หรือทีวีนั่นเอง ต่อไปค่ะ หนังสือ หนังสือก็จะมีด้านกว้าง ยาวแล้วก็หนานะนะคะอ่ะต่อไปก็จะเป็นตู้เย็นแล้วก็แจกัน แจกันจะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะอ่ะหน้านี้อยู่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะนักเรียน นักเรียนสามารถเขียนไปพร้อมกับคุณครูได้เลย อ่ะ ทีนี้เราจะเริ่มเรียนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้เกี่ยวกับปริซึมกันก่อนนะ ปริซึมคืออะไรบ้างนะคะ อ่า ปริซึมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันนี้เป็นส่วนประกอบของเขา ก็จะประกอบไปด้วยหน้าหรือผิวข้าง มีเส้นขอบหรือสัน แล้วก็จุดยอดมุมนะคะอ่าหน้าตัวนี้คืออะไร คือหน้าตัดหรือฐานมีสองหน้า เป็นรูปหลายเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการ อยู่ในระนาบที่ขนานกันนะคะอ่าทีนี้หน้าข้างของเขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ ต่อไปเส้นขอบหรือสันค่ะ ก็คือส่วนของเส้นตรงที่เป็นโครงสร้างของรูปที่เกิดจากหน้าสองหน้ามาพบกันนั่นเอง ต่อไปค่ะ จุดยอดมุมคืออะไร จุดยอดมุมก็คือ ยอดแหลมของรูปที่เกิดจากเส้นขอบหรือสันมาพบกันนะคะอ่ะทีนี้การเรียกชื่อปริซึมเราเรียกยังไง เราจะเรียกตามลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นหน้าตัดหรือฐานนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาดูที่ชนิดแรกนะคะ ตัวนี้ค่ะนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะ คือปริซึมชนิดไหน ตัวนี้คือปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ หรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้ เรียกได้สองแบบนะคะ ถ้าเป็นปริซึมก็คือปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ เราเรียกตามหน้าตัด ทีนี้หน้าตัดคือตัวไหนล่ะนักเรียนนะคะ หน้าตัดคือ เดี๋ยวครูดูนะคะอ่ะหน้าตัดคือตัวนี้ค่ะ หน้าตัดคือตัวนี้เนาะ นี่ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะคือหน้าตัด หน้าตัดหรือฐานของรูปหรือฐานเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ตัวนี้เนาะอ่าหน้าตัดของปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ เขาก็จะมีสองหน้า ต่อไปค่ะ หน้าข้างนะคะ หน้าข้างของเขาก็จะมีทั้งหมดกี่หน้าคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ หน้าข้างของเขาจะมีสี่ ต่อไปค่ะ เส้นขอบหรือสันที่ด้านข้างมาบรรจบกันใช่ไหมคะ มาบรรจบกันเนาะ ก็จะมีเท่าไหร่แล้วก็นับไปเลยตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ไหมคะ เส้นขอบหรือสันเขาก็จะมี สิบสอง ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ จุดยอดมุมใช่ไหมคะ จุดยอดมุมคือสันและขอบเขามาบรรจบกันใช่ไหมลูก ก็จะมีเท่าไหร่เราก็นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าเพราะฉะนั้นสุดยอดมุมเขาจะมีแปดใช่ไหมคะถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่าต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะนักเรียน ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเรียกได้สองชื่อเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมหรือลูกบาศก์ไม่ใช่สองชื่อแล้วค่ะสามชื่อใช่ไหมลูกส่วนใหญ่เราก็จะเรียกสั้นๆว่าลูกบาศก์ลูกบาศก์มีลักษณะพิเศษยังไงก็คือจะมีด้านกว้างด้านยาวแล้วก็สูงเท่ากันหมดเลยนะคะ อ่ะจะง่ายนะคะตัวนี้เนาะถ้าสมมุติตัวนี้เป็นอ่าด้านกว้างเป็นสี่ด้านยาวเป็นสี่ อ่ะกว้างสี่ใช่ไหมคะ อันนี้ด้านสูงสี่ด้านยาวก็สี่ใช่ไหมอันนี้เป็นสี่หมดเลยอย่างเงี้ยนะคะนักเรียน อ่าลบก่อนเนาะ อ่ะทีนี้ค่ะเราก็มาดูเหมือนเดิมนะคะเราก็มาดูเหมือนเดิมเนาะ แป๊บนะคะ ตัวนี้ก็จะมีประกอบเหมือนกันนะคะก็จะมีหน้าตัดนะคะหน้าตัดเนาะหน้าตัดก็จะมีทั้งหมดกี่หน้าคะหน้าตัดก็จะมีทั้งหมดสองหน้าใช่ไหมคะหน้าตัดหรือฐานเขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะ แล้วก็หน้าข้างก็จะเป็นจัตุรัส นะอ่าตัวนี้นะคะคือลักษณะของรูปเรขาคณิต ลูกบาศก์หรือปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรคะปริซึมสามเหลี่ยมใช่ไหมคะปริซึมสามเหลี่ยมก็จะประกอบไปด้วยจุดยอดมุมเส้นขอบหรือสัน หน้าข้างนะคะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วก็หน้าตัดนะคะซึ่งหน้าตัดหรือฐานของเขาเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ ถ้าเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะคะผิวหน้าข้างของเขาก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเช่นเดิมซึ่งผิวข้างของเขาจะมีทั้งหมดสามหน้านะคะสามหน้าหน้าตัดนะคะก็จะมีสองหน้าอันนี้ส่วนใหญ่จะออกข้อสอบเนาะต่อไปค่ะ อันนี้เป็นปริซึมอะไรคะนักเรียนบอกคุณครูซิการที่เราจะบอกได้ว่าเป็นปริซึมเราจะต้องดูว่าเราจะต้องดูว่าเขามีหน้าตัดสองหน้าเนี่ยถ้าหน้าตัดสองหน้าเป็นปริซึมแน่นอนใช่ไหมคะแล้วเราก็มานับที่มุมของรูปนะคะที่เป็นหน้าตัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะ ซึ่งปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะของเราก็จะเหมือนเดิม จะมีผิวข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กี่ด้านคะ ประกอบไปด้วยผิวข้างเท่าไหร่ ห้า ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นปริซึมห้าเหลี่ยมก็ต้องประกอบไปด้วยผิวข้างห้า ห้าด้านนะคะ ต่อไปหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม ซึ่งหน้าตัดก็จะมีสองหน้านะคะ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลังเนาะที่คุณครูกากบาทนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นสรุปสำหรับเกี่ยวกับปริซึมนะคะ เกี่ยวกับปริซึมเนาะ การเรียกชื่อปริซึมนะคะ ย้ำอีกรอบนึง ให้เรียกตามลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นหน้าตัดหรือฐานนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาบอกคุณครูซิว่า เขียนส่วนต่างๆของรูปเรขาคณิตตามหมายเลขที่กำหนดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เรานั้นมาแล้วเนาะ เราเรียนมาแล้วบอกคุณครูได้ไหม หมายเลขหนึ่งคืออะไรนะคะ นักเรียนอาจจะหยุดไว้ก่อนนะ แล้วค่อยทำทีหลัง อ่านักเรียนไปทำก่อนแล้วค่อยมาเฉลยกับคุณครูทีหลังนะคะ หมายเลขหนึ่งก็คืออะไรคะ หน้าตัดหรือฐานนั่นเอง หมายเลขสองคืออะไร หมายเลขสองค่ะ ส่วนนี้คืออะไรคะ หมายเลขสองก็คือ จุดยอดมุมนะคะ จุดยอดมุมนะ ส่วนหมายเลขสามคืออะไรคะเนี่ย สันใช่ไหมคะ เส้นขอบหรือสันนั่นเอง ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่คือตัวนี้นะคะ หมายเลขสี่คืออะไร คือหน้าข้างนะคะ ต่อไปหมายเลขห้าของเราก็คือจุดยอดมุมนะคะ หมายเลขหกค่ะ คืออะไรคะเนี่ย คืออะไรคะเนี่ย หมายเลขหกก็คือหน้าตัดใช่ไหมลูกหรือฐานนั่นเอง อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับส่วนประกอบของปริซึมนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพีระมิดนะคะอ่ะพีระมิดค่ะ พีระมิดเราจะเรียกชื่อยังไงอ่าการเรียกชื่อของพีระมิดเราจะเรียกตามฐานนะคะ เราจะเรียกตามลักษณะของฐาน อย่างเช่นตัวนี้ฐานของนักเรียนเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียกเราก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเราก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมอ่ะทีนี้พีระมิดฐานสามเหลี่ยมเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ลักษณะของเขา เขาก็จะมีจุดยอดมุมใช่ไหมคะ คือด้านบน มีจุดยอดมุม มีหน้าข้าง ซึ่งหน้าข้างของเขาถ้าเป็นพีระมิดจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียน ถ้าเป็นพีระมิดจะเป็น สามเหลี่ยม ต่อไปค่ะ เส้นขอบหรือสัน แล้วก็ฐานนะคะ ฐานของเขานะคะ เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ตัวนี้นะคะ ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เรามาดูต่อนะคะอ่ะตัวนี้บอกชื่อคุณครูซิเป็นพีระมิดอะไรคะ ง่ายมากเลย ดูซิดูที่ฐานค่ะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ เรานับมุมซิมีสี่มุม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพีระมิดอะไรคะ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนั่นเอง ก็จะประกอบไปด้วยจุดยอดมุม หน้าข้างนะคะเออคุณครูลืมบอกค่ะ หน้าข้างตัวนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม และพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมตัวนี้จะประกอบไปด้วยผิวหน้าข้างทั้งหมดสี่ด้านนะคะสี่ด้านนะ ต่อไปเส้นขอบหรือสันนะคะ เส้นขอบตัวนี้นะ ที่ผิวข้างเรามาบรรจบกันใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยฐาน ซึ่งฐานก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะต่อไป อันนี้พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมไปแล้วนะคะ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมไปแล้วใช่ไหมอ่ะต่อไปค่ะนักเรียน ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นอะไรคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพีระมิดอะไรบอกคุณครูซินับที่มุมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมนั่นเอง ก็ประกอบไปด้วยจุดยอด หน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมอ่าอย่าลืมนะ หน้าข้างเขาถ้าเป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม หน้าข้างของเขาก็จะประกอบไปด้วยห้าด้านนะคะ ต่อไปเส้นขอบหรือสันแล้วก็ฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมหนึ่งลูกนะคะ อ่าต่อไป อันนี้เป็นรูปอะไรคะพีระมิดฐานกี่เหลี่ยมลูกพีระมิดฐานหกเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีจุดยอดมุมหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมหกรูปนะคะ แล้วก็เส้นขอบหรือสัน แล้วก็ฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมค่ะ อ่ะ สรุปอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปอีกรอบนึงนะ การเรียกชื่อพีระมิดให้เราเรียกตามลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นฐานนะคะ ส่วนหน้าหรือฐานนะคะ เป็นรูปหลายเหลี่ยม เช่นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม หน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่เชื่อมต่อกับยอดแหลมของพีระมิด ซึ่งไม่อยู่ในระนาบเดียวกันกับฐาน ตัวนี้จะไม่อยู่ในระนาบเดียวกันกับฐานแล้วนะ ส่วนเส้นขอบหรือสันคือส่วนของเส้นตรงที่เป็นโครงสร้างของรูปเกิดจากหน้าสองหน้ามาพบกัน ส่วนจุดยอดมุมก็คือยอดแหลมของรูปเกิดจากเส้นขอบหรือสันมาพบกันนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้เพิ่มเติมค่ะ อันนี้เป็นทรงอะไรคะลูก อันนี้จะเป็นกรวยนะคะ กรวยเขามีลักษณะยังไง จะมียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่ในระนาบเดียวกับฐานนะคะ แล้วก็จะมีผิวโค้งเรียบ มีฐานเป็นวงกลม เราเรียกว่ากรวย เราจะไม่มีคำว่าทรงนะคะ จะเรียกว่ากรวยนะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นอะไรคะ ทรงกระบอก ทรงกระบอกจะมีลักษณะยังไง หน้าตัดหรือฐานเป็นวงกลม ทรงกระบอกมีผิวโค้งเรียบ มีหน้าตัดหรือฐานเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการนะคะ ซึ่งหน้าตัดของเขาจะเป็นวงกลมนะอ่าต่อไปค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ทรงกลมนะคะ ทรงกลมจะมีผิวโค้งเรียบทุกๆจุดบนผิวจะอยู่ห่างจุดศูนย์กลางเป็นระยะทางเท่ากันนะคะ การบ้านของครูพุ่มวันนี้ก็คือให้นักเรียนไปทำการบ้านหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวคุณครูจะพาทำข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเราทำไปแล้วใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ลูกบาศก์ค่ะ ลูกบาศก์มีหน้าตัดเท่าไหร่ลูก มีหน้าตัดทั้งหมดเท่าไหร่คะ สองหน้าใช่ไหมคะ ผิวข้างมีทั้งหมดสี่ เส้นขอบของเราเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบสอง ใช่ไหมคะ จุดยอดมุมของเราก็จะเป็นเท่าไหร่คะ แปด อันนี้คุณครูพาทำเนาะนะคะ แล้วก็หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามมีทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะอ่ะเดี๋ยวตัวอย่างอย่างเช่น รูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดบ้าง มีฐานเป็นวงกลม โอ้ง่ายมากเลย เมื่อกี้ครูพุ่มเพิ่งพูดไปใช่ไหม ก็จะมีกรวยกับทรงกระบอกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จบบทเรียนแล้วนักเรียนอย่าลืมไปทำการบ้านหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ